ไขความลับจักรวาล เพื่อการดึงดูดเงิน เงินคืออะไร หากคุณลองเดินไปถามคำถามนี้กับใครๆ ก็คงจะได้คำตอบอย่างหลากหลาย แต่ถ้านำคำตอบนั้นมารวมกันแล้ว เงินในความหมายที่เราเราเข้าใจ คือตัวแทนของการแลกเปลี่ยน ระหว่างคุณค่าของสิ่งหนึ่งเพื่อให้ได้มาในสิ่งหนึ่ง และสำหรับคนโดยทั่วไปนั้น เงินถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ เงินเป็นกระดาษ เป็นเหรียญ เป็นตัวเลขในบัญชีธนาคาร ที่สามารถรับหรือโอนจ่ายได้ทันที จากโทรศัพท์มือถือในยุคปัจจุบัน แต่ถ้าสิ่งที่เราเข้าใจกันเหล่านั้น มันเป็นเพียงเรื่องผิวเผิน เพราะเงินมีความหมายมากกว่านั้น และสิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะทำความรู้จักและเข้าใจมัน มากกว่าการเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แลกเปลี่ยนได้อย่างไร ภายใต้รูปแบบทางกายภาพที่เรามองเห็น เงินคือพลังงานที่มองไม่เห็น ซึ่งไหลเวียนผ่านชีวิตของคุณ ถูกกำหนดโดยความคิด อารมณ์ และความเชื่อของคุณ และที่น่าสนใจก็คือ เกือบทุกคนในตอนนี้กำลังขัดขวางการไหลของพลังงานนี้ โดยที่ไม่รู้ตัว คุณลองหลับตาลง และจินตนาการถึงสิ่งเหล่านี้ ทุกสิ่งที่คุณเห็น ทุกสิ่งที่คุณสัมผัส แม้แต่ความคิดที่วงเวียนอยู่ในใจของคุณ ล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานทั้งสิ้น และมันก็กำลังสั่นสะเทือนอยู่ เงินก็ไม่ต่างกัน มันไม่ใช่แค่ธนบัตรในมือคุณ เป็นตัวเลขในบัญชีธนาคาร หรือการลงทุนที่คุณทำ สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงรูปแบบทางกายภาพชั่วคราว ที่แสดงออกมาจากพลังงาน คุณลองคิดถึงเงินเหมือนกับแม่น้ำ มันไหล มันเคลื่อนที่ และเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และเช่นเดียวกับแม่น้ำ หากคุณพยายามกั้นมัน ด้วยความกลัว ความขาดแคลน หรือความลังเลสงสัย คุณก็จะสร้างแรงต้านทาน ที่ขัดขวางการไหลตามธรรมชาติของมัน ความขาดแคลนนั้น ไม่ใช่ความเป็นจริงที่แท้จริง แต่เป็นสภาวะของจิตใจ โดยเมื่อคุณมองเงินผ่านเลนส์แห่งความกลัว คุณกลายเป็นเหมือนเขื่อนที่ขวางทางน้ำ แต่เมื่อคุณปล่อยวางความกลัวนั้น แล้วลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ มองเห็นเงินเป็นพลังงานที่ไหลเวียนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณจะเปิดทางให้มัน ให้ไหลผ่านชีวิตคุณได้อย่างอิสระ และนี่คือประเด็นที่สำคัญ ที่อยากให้คุณได้คิดตาม จักรวาลที่เป็นศูนย์รวมของทุกสรรพสิ่งนี้ เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่เกินจินตนาการ ไม่มีพลังงานใดที่ขาดแคลน กาแล็กซี่ ดวงดาว สสารต่างๆ แม้แต่ช่องว่างระหว่างอะตอมทุกอะตอม ก็ล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานทั้งสิ้น ที่มีการสั่นสะเทือนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และตัวคุณเอง ก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังงานนั้นด้วยเช่นกัน ความขาดแคลนนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาที่มนุษย์สร้างขึ้น โดยเมื่อคุณปรับจิตใจใหม่ ให้สอดคล้องกับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณเชื่ออย่างแท้จริงว่า ทุกอย่างล้วนมีเพียงพอเสมอ คุณก็จะเริ่มดึงดูดพลังงานนั้นให้เข้ามาในชีวิต เงินจะเริ่มปรากฏในชีวิตของคุณ ไม่ใช่ในฐานะสิ่งที่คุณต้องวิ่งไล่ตาม แต่เป็นสิ่งที่แสวงหาคุณด้วยเช่นกัน คุณลองคิดดูว่า ทำไมบางคน ถึงดึงดูดความมั่งคั่งได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่อีกหลายๆคน กลับต้องดิ้นรนขวนขวาย แม้จะพยายามอย่างมากมายแล้วก็ตาม คำตอบไม่ได้อยู่ที่โชคหรือโอกาส แต่เป็นการสอดประสานกันอย่างลงตัว ระหว่างจิตใจกับพลังงาน ความมั่งคั่งคือการสั่นสะเทือน คือความถี่ และเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะสั่นพ้องกับความถี่นั้น คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าคุณมุ่งความสนใจไปที่รูปแบบทางกายภาพของเงิน ธนบัตร เหรียญ หรือตัวเลขในบัญชีธนาคาร คุณจะตัดขาดตัวเอง จากการไหลเวียนที่แท้จริงของพลังงานนี้ บ๊อบ พรอกเตอร์ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ รวมถึงปรมาจารย์ด้านจิตวิทยาเชิงบวกหลายท่าน ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจน พวกเขารู้ว่าเงินไม่ใช่แค่สกุลเงิน หรือวัตถุทางกายภาพ แต่เป็นพลังงานทางจิตวิญญาณ ที่ตอบสนองต่อความคิดและความรู้สึกของคุณ โดยเมื่อคุณเปลี่ยนมุมมอง มองความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่ใช่แค่สิ่งภายนอก แต่เป็นพลังงานที่คุณเชื่อมต่ออยู่แล้ว คุณจะเปิดประตู สู่การไหลเวียนที่ไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยกฎแห่งการสั่นสะเทือน ความคิดของคุณนั้น จะทำหน้าที่เป็นเหมือนแม่เหล็ก ที่ดึงดูดความถี่ที่คุณปล่อยออกมา หากคุณเชื่อในความขาดแคลน นั่นคือสิ่งที่คุณจะได้รับ แต่หากคุณเชื่อในความอุดมสมบูรณ์ คุณจะพบว่ามันจะเข้ามาหาคุณในแบบที่คุณคาดไม่ถึง เงินในลักษณะของธนบัตร เหรียญ หรือตัวเลขในบัญชีธนาคาร สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสัญลักษณ์ เป็นภาษาที่ใช้ เพื่อการสื่อสารถึงความอุดมสมบูรณ์ พวกมันกำหนดทิศทางการไหล หากแต่ไม่ใช่ตัวการไหลเอง และเมื่อคุณเข้าใจในสิ่งนี้ คุณจะเริ่มมองเห็นว่าเงิน ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องถูกกักตุน แต่เป็นพลังงานที่จะต้องถูกส่งต่อ และเมื่อคุณควบคุมพลังงานนี้อย่างมีสติ คุณจะกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่เปลี่ยนความเป็นจริงของคุณได้ เงินในแก่นแท้ของมันแล้วเป็นกลาง เงินไม่ได้ดีไม่ได้เลว มันเพียงตอบสนองต่อพลังงานที่คุณส่งออกไป หากคุณเข้าหามันด้วยความกลัว หรือความคิดของความขาดแคลน คุณจะสร้างกำแพงกั้นมัน แต่หากคุณมองมันเป็นการไหลเวียน และเชื่อมั่นในธรรมชาติที่ไม่มีที่สิ้นสุดของมัน คุณกำลังจะประสานตัวคุณเอง เข้ากับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ และเปิดประตูน้ำให้พลังงานความมั่งคั่งนี้ ให้ไหลเข้าไปสู่ชีวิตของคุณ โดยที่ความมั่งคั่ง ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งที่คุณเห็นในกระเป๋าเงิน และความอุดมสมบูรณ์ สามารถปรากฏในรูปแบบที่หลากหลาย เช่นโอกาสใหม่ๆ ความร่วมมือกับผู้อื่น หรือแม้แต่ของขวัญที่เข้ามาในชีวิต สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณที่บอกว่า พลังงานกำลังหาทางมาหาคุณ เมื่อคุณประสานกับความอุดมสมบูรณ์ได้ เมื่อคุณกลายเป็นคู่การสั่นสะเทือนกับมัน เงินจะหาคุณเจอ และคุณก็ไม่ต้องวิ่งไล่ตามหามัน มันจะแสวงหาคุณ และนี่คือความลับที่สำคัญ การคิดถึงความอุดมสมบูรณ์เพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ คุณต้องรู้สึกถึงมันอย่างลึกซึ้ง โดยมีอารมณ์เป็นเชื้อเพลิง ที่เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นความจริง โดยที่คุณไม่เพียงแต่คิด แต่ต้องรู้สึกถึงมันว่าเงินคือพลังงาน และเข้าหามันด้วยความกตัญญูรู้คุณ คุณจะเปลี่ยนการสั่นสะเทือนของคุณ สิ่งนี้จะเปิดช่องทางให้พลังงานได้ไหลเวียน และเมื่อการไหลเวียนนั้นเริ่มต้นขึ้น คุณก็ไม่ต้องทำงานหนักเพื่อเงินอีกต่อไป เงินจะทำงานหนักเพื่อคุณ โปรดจำไว้ว่า จักรวาลนี้เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ มันไม่ต้องการให้คุณต้องดิ้นรน มันต้องการให้คุณเจริญรุ่งเรือง มันต้องการให้คุณเป็นภาชนะ ที่รองรับพลังงานของมันให้ไหลผ่าน เพื่อการเปลี่ยนแปลง เติบโต และยกระดับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้สัมผัส เมื่อคุณมองเงินเป็นเพื่อน เป็นพันธมิตร ที่ต้องการช่วยสนับสนุนการเดินทางของคุณ คุณจะเปลี่ยนจากความคิดของการขาดแคลน ให้ไปสู่ความคิดของความอุดมสมบูรณ์ คุณจะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งในชีวิตกำลังประสานกันเพื่อช่วยสนับสนุนคุณ เงินไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นหุ้นส่วน ที่ช่วยสนับสนุนการเติบโตและจุดประสงค์ มันให้ทุนแก่ความก้าวหน้าของมนุษยชาติ ตั้งแต่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ไปจนถึงศิลปะและจิตวิญญาณ โดยเมื่อเราใช้อย่างมีสติ เงินมีพลังที่จะยกระดับสร้างสรรค์ และเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา แล้วคุณล่ะในตอนนี้ ลองย้อนมองดูชีวิตของคุณอย่างใกล้ชิด ความเชื่อของคุณเกี่ยวกับเงินนั้น ได้กำหนดความเป็นจริงของคุณอย่างไร หากคุณมองว่ามันเป็นทรัพยากรที่หายาก คุณต้องลำบากทั้งกายและใจเพื่อให้ได้มันมา ตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะต้องเปลี่ยนมุมมอง ถึงเวลาที่จะต้องตระหนักแล้วว่า คุณรายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ที่รอให้คุณได้ประสานเข้ากับมัน สิ่งสำคัญคือความกตัญญูรู้คุณ เมื่อคุณแสดงความกตัญญูต่อสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม คุณกำลังส่งสัญญาณไปยังจักรวาลว่า คุณพร้อมแล้วที่จะได้รับมากขึ้น โดยที่ความกตัญญูจะเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ และเมื่อการสั่นสะเทือนของคุณได้สอดคล้อง กับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่รายล้อม เงินจะเริ่มไหลเข้าสู่ชีวิตคุณอย่างเป็นธรรมชาติ ลองจินตนาการถึงเงินเป็นแม่น้ำอีกครั้ง แทนที่จะสร้างเขื่อนด้วยความกลัวและความสงสัย จงเปิดช่องทางให้พลังงานได้ไหลเวียนอย่างเป็นอิสระ มองมันว่าเป็นพลังงาน ที่ปรากฏในรูปแบบของโอกาส ทรัพยากร และประสบการณ์ คุณไม่ต้องไล่ตามเงิน คุณเพียงแค่ต้องกลายเป็นคู่ของการสั่นสะเทือนกับมัน ในเรื่องของความมั่งคั่ง มันไม่ได้เกี่ยวกับความพยายามอย่างหนัก แต่เกี่ยวกับการประสานกับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่รอบตัวคุณ ทุกช่วงเวลา ทุกการกระทำแห่งความกตัญญูรู้คุณ จะเปิดช่องทางให้พลังงานนี้ ได้ไหลเวียนกว้างขึ้น เงินไม่ใช่สิ่งที่เราต้องกลัว แต่เป็นสิ่งที่ต้องประสานกับมัน ถึงเวลาที่จะปล่อยความเชื่อเก่าๆที่ล้าสมัย และเปิดตัวเองสู่ความจริงที่ว่า ความอุดมสมบูรณ์ คือสถานะธรรมชาติของคุณ สิ่งที่คุณคิด คือสิ่งที่คุณจะกลายเป็น สิ่งที่คุณเชื่อ คือสิ่งที่คุณจะดึงดูด คุณพร้อมที่จะปลดล็อกการไหลของพลังงานนี้ และปล่อยให้มันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณหรือไม่ จักรวาลกำลังรอให้คุณประสานกับมัน เชื่อมั่นในความอุดมสมบูรณ์ และดูว่ามันสนับสนุนความฝัน และจุดประสงค์ของคุณได้อย่างไร คุณไม่ต้องไล่ตามเงิน คุณเพียงแค่ต้องกลายเป็นพลังงานที่ดึงดูดมัน ประสานกับความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วมันจะเข้ามาหาคุณเอง หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน Mind Manifest สวัสดีครับ